สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยกับหมอพิเชษฐ์คลิปนี้เนี่ยก็อยากจะอธิบายสำคัญว่าคนที่จะนวดรักษาโรคหรือแม้แต่นวดส่งเสริมสุขภาพถ้ามีความเข้าใจเรื่องเส้นประธานสิบว่ามันผ่านอวัยวะอะไรบ้างแล้วเมื่อเกิดอาการที่ผิดปกติแล้วเนี่ย เราจะนวดบริเวณเส้นไหนมันถึงจะออกอาการหรือแก้อาการที่เกิดขึ้นจากโรคนั้นๆได้นะครับซึ่งการออกอาการหรือการแก้อาการเหล่านี้เราเรียกว่านวดบำบัดซึ่งในทางการแพทย์แผนไทย ก็จะมีการนวดบำบัดอยู่2แนวทางด้วยกัน แนวทางแรกเรียกว่านวดเชลยศักดิ์ แนวทางที่2เรียกว่านวดราชสำนัก นวดเชลยศักดิ์เนี่ยจะเน้น การนวดไปแนวของเส้นประธานสิบ ตามตำราดั้งเดิม ของเส้นประธานสิบนะครับซึ่งก็จะมีวิธีการนวดที่อาจจะนอกจากใช้มือ ใช้นิ้วใช้อุ้งมืออาจจะมีการใช้ศอก หรืออาจจะมีการใช้เข่าช่วยกดหรืออาจเท้าร่วมด้วยในบริเวณที่เป็นกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงซึ่งมันอาจจะแรงกด ลงไม่ได้ไปไม่ถึงแนวทางเดินเส้นแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้แค่นิ้วมือแล้วก็ศอกแล้วก็ท่านวดของเชลยศักดิ์ก็อาจจะเป็นท่า นั่งท่านอนหงาย ท่านอนตะแคง แล้วก็ท่านอนคว่ำนะก็จะมีอยู่4ท่าลักษณะการนวดของเชลยศักดิ์ก็จะมีการประชิดเนื้อประชิดตัวระหว่างหมอกับคนไข้นะค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ลักษณะการนวดก็คือเวลาการลงจุดก็จะเป็นลงจุดแบบค่อยๆลงไป ช้าแล้วก็เพิ่มน้ำหนักเขาเรียกหน่วง แล้วพอได้ถึงจุดแล้ว ก็กดน้ำหนักให้ได้ เน้นณตรงนั้นเน้นณตำแหน่งนั้น แล้วก็นิ่งค้างไว้อันนี้ก็เป็นลักษณะเขาเรียกหน่วง เน้นแล้วก็นิ่งนะฮะในขณะที่การนวดราชสำนักเนี่ย ก็จะมีการประยุกต์เส้นประธานสิบมีแนวเส้นทั้งยาวเป็นแนวเงี้ยนะมันจะมีจุดเป็นจุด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 เหมือนสถานีรถไฟ นะหรือรถโดยสารมันก็จะมี station มีจุดจอดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดที่เป็นชุมทางสำคัญสำคัญนะเขาก็เรียกจุดสำคัญสำคัญบนแนวเส้นประธานสิบหรือที่แนวที่จะสามารถกระตุ้นส่งเลือดลมไปเลี้ยง จุดสำคัญสำคัญได้ดีนี้ว่าจุดสัญญาณ นะถ้าเป็นจุดสัญญาณหลักๆจุดสัญญาณหลักบนแนวเส้นประธานสิบเขาก็เรียกว่าจุดสัญญาณแม่ ถ้าแยกย่อยๆออกไปอีกก็เป็นจุดสัญญาณลูกนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการนวดซึ่งมีจุดใหญ่ๆอยู่50จุดจากการประยุกต์เส้นทั้ง10เส้นเนี่ยก็มีอยู่50จุดนะลักษณะการนวดราชสำนัก จะเน้นแค่นิ้ว กับมือเท่านั้นนิ้ว กับมือเท่านั้นอาจจะใช้นิ้วกดนิ้วเดียวหรือจะใช้นิ้วกดร่วมหรือจะใช้มือกดผ่านนิ้วก็ได้นะครับเรียกว่าเวลานวดก็ต้องท่าทางการนวดนะการนวดราชสำนักนี่ก็จะระยะห่าง รักษาระยะห่างกันพอสมควรนะครับนะแล้วก็ไม่หายใจรดคนไข้นะเวลากดก็ต้องหน้าตรงแขนตึง องศาได้หน้าตรงแขนตึงองศาได้นะครับแล้วก็กดไปตามหลักคล้ายๆกันก็คือค่อยๆลงน้ำหนักจนถึง จุดที่ต้องการน้ำหนักพอดีกับที่ต้องการแล้ว ก็ค้างไว้นะ ค้างไว้ณจุดนั้น โดยใช้กระบวนการที่เรียกว่าหน่วง เน้นนิ่งนะครับจุดสำคัญ นะที่เป็นจุด ใช้นวดเนี่ยนะที่มีจุดใหญ่ๆหรือจุดสัญญาณแม่อยู่50จุดเนี่ยเช่นที่ศีรษะด้านหน้า5จุดศีรษะด้านหลัง5จุดนะครับช่องท้อง5จุด ด้านหลังอีก5จุดแขนด้านนอก5แขนด้านใน5ขาด้านนอก5ขาด้านใน5นะครับที่จุดจอมประสาทโค้งคอบ่าไหล่ตรงนี้ก็จะมีจุดรวมแล้วก็ประมาณ50จุดนะท่านวดของราชสำนักการนวดจะมีระยะห่างระหว่างผู้นวดกับคนไข้หรือคนถูกนวดนะจะมีระยะห่างนะมีการท่านั่งที่เรียบร้อยไม่ประชิดติดตัว แล้วก็ใช้เฉพาะนิ้วมือกับมือเท่านั้นในการนวดแล้วท่านวดก็จะมีอยู่3ท่า ก็คือมีท่านั่ง ท่านอนตะแคงแล้วท่านอนหงาย จะไม่มีท่านอนคว่ำถ้าเป็นการนวดแบบราชสำนักซึ่งสมัยก่อนการนวดแบบราชสำนักก็คือการนวดเจ้านายนะครับนะการนวดเจ้านายซึ่งท่านอนคว่ำเนี่ยก็จะในหนึ่งก็ว่าการท่านวดท่านอนคว่ำเนี่ยถ้านวดเจ้านายแล้วเราลงน้ำหนักแรงไปแล้วเกิดการเจ็บเราจะไม่เห็นสีหน้า ของคนถูกนวดนะจะทำให้ถูกโกรธถูกโมโหและเป็นอันตรายต่อผู้นวดได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้านายท่านก็อาจจะไม่ต้องการที่จะนอนคว่ำเพราะว่าอาจจะถูกลอบทำร้ายได้หลักพื้นฐานดั้งเดิมเหมือนกันก็คือทางเดินของ ลมหรือเส้นประธานทั้ง10เส้น ซึ่งเส้นประธาน10เส้นก็เป็นทางเดินร่วมกันของธาตุลมทั้ง6ชนิด ที่เราเรียกว่าชการวาโยธาตุนะครับธาตุลมทั้ง6ชนิดเนี่ยก็มีทางวิ่งที่ใช้วิ่งร่วมกันเป็นแนวหลักๆหลักๆหลักๆอยู่10เส้นนะครับอันนี้คือการเชื่อมโยงของ เส้นประธาน10ลมธาตุลมทั้ง6ชนิดแล้วก็จุดสัญญาณหลักทั้ง50จุดสัญญาณเพราะฉะนั้นเวลานวดเพื่อการนวดรักษาทางการแพทย์แผนไทย เขาจะไม่กดตรงๆไปที่กล้ามเนื้อเขาจะไม่กดไปที่เน้นเค้น ในจุดที่เจ็บปวดเขาจะกดตามแนวหลักของเส้นเพราะว่าพอกดกระตุ้นของแนวทางเดินหลักของเส้นหรือจุดสัญญาณหลักมันจะกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือดลมของพลังเข้าไปถึงณจุดที่เกิดการ อักเสบหรือเกิดการบาดเจ็บได้ นะฮะเราจะไม่ไปกดย้ำเน้นจนไอ้จุดที่เจ็บเจ็บแล้วเจ็บอีกโอ้ยดีกดไปเลยเนี่ยเจ็บมากเลยยิ่งเจ็บยิ่งดีอย่าอดทนอดทนอย่างนี้ไม่ถูกต้องตามหลักของการนวดแผนไทยนะครับแล้วก็จุดสัญญาณเนี่ยหรือแนวเส้นเนี่ยมันจะอยู่ตามซอกกล้ามเนื้อ เป็นแนวที่เส้นเลือดเส้นประสาทเส้นน้ำเหลืองมันวิ่งผ่าน ไม่ใช่กดทับลงไปบนกล้ามเนื้อซึ่งการกดลงไปบนกล้ามเนื้อเนี่ยถามว่าได้เป็นมันก็พอได้ประโยชน์บ้างเพราะว่ากล้ามเนื้อมันก็มีธาตุลมวิ่งอยู่เส้นเล็กเส้นน้อยอยู่นะฮะแต่มันมักจะไม่ใช่เส้นหลักเพราะฉะนั้นการไปกดบนกล้ามเนื้อก็ต้องใช้แรงเยอะ นะการใช้แรงเยอะเพราะฉะนั้นคนที่ กะไม่แม่นจุดเนี่ยก็จะนวดต้องออกแรงเยอะเพราะมันต้องไปสู้กับแรงของกล้ามเนื้อซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาต้องใช้ อุ้งมือหรือศอกเข้าไปกดหรือเข่าเข้าไปกดช่วยแต่ถ้าเป็นการจุดนวดที่จุดสัญญาณหรือแนวเส้นประธานจริงๆมันไม่ต้องใช้อวัยวะอื่นแค่ใช้นิ้วนะครับอาจารย์ผมท่านหนึ่งซึ่งท่านเป็นลูกชายของหมอแผนไทยซึ่ง เป็นลูกศิษย์ของหมอหลวงในราชสำนักในสมัยรัชกาลที่5นะครับท่านก็ได้สอนผมก็บอกว่าเนี่ยมีแค่2นิ้วก็ช่วยเหลือคนได้มี2นิ้วเนี่ยก็ช่วยเหลือคนได้แล้วนะครับซึ่งท่านก็จะไม่ได้ใช้อวัยวะส่วนอื่นเป็นศอกเป็นเข่าหรือเป็นเท้าเข้ามาช่วยเพราะว่าท่านจะเน้นที่แนวเส้นประธานหรือแนวจุดสัญญาณซึ่งออกแรงโดยนิ้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปได้และปกติเนี่ยคนที่จะนวดเก่งเขาจะต้องมีการฝึกความแข็งแรงของนิ้วนะก็เขาเรียกว่าทำแบบนี้นะแล้วก็ยกตัวให้ลอยขึ้นมาเขาเรียกนั่งกระดานนั่งกระดานเพื่อให้พลังของนิ้วเนี่ยมีพลังนั้นคนที่มีพลังนิ้วดีกดก็จะได้น้ำหนักพอแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าจะลงน้ำหนักสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็บอกกดน้ำหนักลงไปสักกี่ปอนด์กี่ปอนด์กี่ปอนด์ในแต่ละจุดนะครับอันนี้ก็จะทำให้ได้พลังกระตุ้นที่เพียงพอแล้วก็สามารถที่จะทำการรักษาโรคซึ่งไม่ใช่เฉพาะโรคของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะมันยังสามารถที่รักษาโรคที่เป็นทางอวัยวะผ่านหลายๆส่วนได้ถ้าเรานวดถูกจุดถูกเส้นจริงมันก็จะวิ่งเข้าไปฟื้นฟูส่วนที่สบายเจ็บป่วยหรือเสียสมดุลได้